อยากแค่J90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คือกำลังเริ่มซอยนะคะ ซอยนี่คือจะวิ่งครั้งเดียวค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงครั้งเดียว น้าคนขับแล้วน้าคนขับว่าที่มันแทง ข้างบนนะมันแทงขวดมันจะซอยยากนิดนึงแกก็เลยวิ่งครั้งเดียว อันนี้สลับนะคะ ไม่ใช่วิ่ง <laughs> เดี๋ยวเก็บให้หมดนั่นแหละค่ะไม่ต้องไอ้นี่มากมาย ข้างล่างเนี่ยยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่เขาจะเบิกยางนี่ข้างบนนี่คือก็ต้อง มาฟัน รอบต้นอีกทีหนึ่งก่อนเพราะย่านเชือกอะเยอะมาก ฟันรอบต้นนะข้างบนอะพอข้างบนเลย เพราะย่านเชือก เวลาซอยเนี่ยนะคะ จะตามไม่ทันโอ้ย อันตรายอ่ะ เพราะซอยจะวิ่งเร็วกว่าการตัดในอกนะเห็นไหมคะ ถ้าเดินตามหลังไม่ได้ค่ะอันตรายมากๆวิ่งทางเดียว ที่มันแข็งจริงเนี่ย ดูตากล้องเดินตามไม่ทัน ขาสั้นมั้งเรา เนี่ยนะคะระหว่างต้นเขาต้องมาจัดการอีกทีให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นเบิกไม่ได้ค่ะดูข้างบนนี่นะดูย่านเชือกมันพันเลย เต็มต้นเลย ต้นไอ้ย่านเชือกเส้นๆก็ใหญ่ไปเลยเวลา ต้องมาแต่งรอบ เนี่ยตรงข้างบนเนี่ยนะ ดูระหว่างต้น เนี่ย มันก็ ซอยไม่ทันนะนี่นะคะเห็นไหม ต้องแต่งก่อน ข้างบน ต้องมาแต่งอีกรอบนั่นแหละค่ะคนที่จะตัดยางอ่ะ ถึงจะ เบิกยางได้นะคะเพราะแปลงนี้จริงๆเขา ตัดหญ้าเพื่อจะเบิกยางนั่นแหละ เหนื่อยเลย ที่มัน แข็งเอียง ข้างนี้ค่ะเอียง แทงควร ทุกปีนี่คือไม่ซอยนะคะ ตัดหญ้าอย่างเดียว ปีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะก็จะเบิกยางก็ซอยให้ด้วย คน ตัดยางจะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย ขนาดไม่ต้องมากมายนะ แต่ก็ว่าเอ้ยใช้ได้เหมือนกันแหละเพราะว่า หญ้าเชือกเยอะมาก ที่ต้นนะ ฉูดใส่โอ้ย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  จริงๆยางเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ดูแลแหละ โอ้ย เต็ม ต้นมันเลยไม่ค่อยใหญ่ย่านเชือกมันพันไง มันก็เลยไอ้นี่นิดนึง นั่นแหละอันตรายอันตราย เพราะว่าในการซอยเนี่ยเขาจะวิ่ง ถือว่าเร็ว เพราะมันจะเป็นแค่ระหว่างต้นเอง แล้วก็ไอ้ที่ฉูดๆมาคือ อันตรายจริง <laughs> เดินตามไม่ทันนะเนี่ยต้นยางไม่เป็นอย่างนี้เลย เล็กมั่งใหญ่มั่ง ยางเชือกก็เยอะ นี่นะคะ มีช่วงข้างล่างเนี่ยค่ะที่ยางยัง รู้สึกว่ามีสภาพขึ้นมาหน่อย ดูบางต้นก็ นี่นะคะซอย พอซอยแล้วก็อย่างนี้ค่ะอย่างที่เห็นนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ ปล่อยให้น้าคนขับแกซอยของแกไปจัดการ เราหมดหน้าที่แล้วกลับบ้านแล้ว แต่ยังก่อนค่ะเพราะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าในการซอยนี่เราใช้เวลาเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกแรกๆนะทุกปีเราจะตัดหญ้าอย่างเดียว เวลามันก็จะเป๊ะๆของมันนั่นแหละ ปีนี้ก็จะเพิ่มซอยเข้าไป รอจับเวลาแป๊บนึง จริงๆไม่ต้องรอได้ค่ะบางคนขับเขารู้อยู่เขาดูเวลาเขาอยู่ว่าเขาลงกี่โมงขึ้นกี่โมง ช่วงนี้แคบไปหนึ่งนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรา หมดละปล่อยคนขับ จัดการงานต่อไปเรา พอละเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ